สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจอยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้ก็จะมาส่องโมเมนต์จาเฟิร์สนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ส่องคู่นี้นะ แต่คือนัทรู้จักน้องอยู่แล้ว คือเคยเห็นซีรีส์ที่น้องเล่นด้วยกันนะ แต่ว่าเมื่อนานมาแล้วอะทุกคนที่น้องเล่นกับมิวกัฟไหมอะเดี๋ยว insert เรื่องขึ้นให้ละกันนะคะทุกคน นัทรู้จักน้องจากเรื่องนั้นของแบบทั้งคู่นะที่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยดูไม่เคยตามดูซีรีส์ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่มาก ครั้งนี้จะเป็นการส่องโมเมนต์ที่แบบใหม่สำหรับนัทเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ ว่าโมเมนต์ของคู่นี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันท้ายคลิปค่ะ ไปดูกันจ้า
การที่แบบเอาชื่อเรามารวมกันดีไหมอะไรเงี้ย
จาเฟิร์ส
เอาสิ่งที่เขาชอบกับสิ่งที่เราชอบอ่ะ
เขาชอบอะไร
มาอยู่ด้วยกัน
เขาชอบเธอไงแล้วเธอก็ชอบเขาก็คือจาเฟิร์สเฟิร์สจามันเท่ากับเท่าเดิมมันเท่ากับศูนย์ทุกอย่างมันเท่ากับกัน อะไร
ผมตามไม่ทัน
เธอชอบอะไร
ตามไม่ทันอ่ะเฟิร์สจาเฟิร์สเฮ้ยได้แค่จาเฟิร์สเฟิร์สจาไม่ได้
เออ
มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างอาจจะเป็นบิงซูปลาครับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
บิงซูปลาคาร์ฟชื่อด้อมหมอ
ก็เผื่อแบบพูดไปแล้วหิวพูดไปแล้วหิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
บิงซูปลาคาร์ฟ
แล้วสรุปชื่อด้อมคืออะไร
อาจจะใส่ inner ซะหน่อยครับ
จาเฟิร์สปลาคาร์ฟ
เฮ้ยช่วงนี้ผมเป็น TikToker นะคุณเข้ามาดูผมด้วย
เล่นอะไรอ่ะ บึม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 คุณเหมือน Now You See Me เลยอ่ะที่มันแบบ
หน้าเขาคล้ายกันนะเนี่ย
ล่าสุดผมแสนรู้ไหม
แสน
แสนรู้อ่ะ
ขอมือหน่อย ขอข้างหน่อยเมียวอุ้งอุ้ง
โอเคบีน่ารักเวอร์
บีน่ารักเวอร์
โอเค
โอเคผมชอบชุดนี้นะใส่ทั้งคืนเลย
ตอนอยู่ห้องคุณเลยเนาะ15
ไม่ยังไม่ได้ค่ะเอ้ย เราเขิน เขาก็เป็นอย่างนี้แหละเขางอนไม่คุยด้วย
ของคุณ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ของคุณ
งอน โอเคบีบีทำไรทำไรจ๊ะ ที่รัก
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตาแต่แอบชอบคนตรงหน้าไงอย่างเธอนี่เรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยังหล่อเลยอยากบอกว่าคนตรงหน้าเธอเขาแอบชอบเธอตรงหัวใจแต่เธอมีที่กว้างๆไม่อยากไปนั่งใกล้ๆตกหลุมรักลงไปอย่างไม่เคย
อย่าได้ไหม อย่าบอกเขาได้ไหม
บอกว่า
ขโมยกีตาร์ แล้วกลับบ้านยังไงถนนศรีสมานน้ำท่วม
เฮ้ยจริงเหรอ นอนนี่นอนนู่นนอนข้างกับข้างหลังอะ
นอนไหนเราอ่ะเรา
เป็นแฟนกันนะ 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 เป็นแฟนกันนะ
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนเป็นแฟนกันนะมึงเป็นแฟนกันนะ เป็นแฟนกันนะ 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 เป็นแฟนกันนะ
ก็หนูชอบพี่อันนี้หนูบอกอย่างแมนเวลาได้เห็นหน้าพี่แล้วใจหนูเต้นอย่างแรงว่าที่หนูชอบพี่ไม่ต้องหาใครมาแทน
แล้วต้องยังคอมองตาม
คงร้องไห้งอแงก็หนูชอบพี่อันนี้หนูบอกอย่างแมนเวลาได้เห็นหน้าพี่
แล้วนั้นดูในจอทีวีอะทุกคน
ว่าที่หนูชอบพี่ไม่ต้องหาใครมาแทนถ้าพี่หายไปหนูคงร้องไห้งอแง
Oh my god Oh my god
คนยังไงแต่ยังไงข้างในมันร้อนทำกันแต่ใจยังไป ก็กลัวจะอดไม่ไหวเธอได้ใกล้เธอคราใดแต่ยังไงคำว่ารักยังคงตะโกนในใจฝากเนื้อและฝากตัวพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้อยากมาบอกรักกับพี่ด้วยเพลงช้าช้าอยากออกความไม่อยากจะพูดให้ดูค้างคาเอาเป็นว่าแต่งงานเลยนะคงไม่เร็วไปก็หนูชอบพี่อันนี้หนูบอกอย่างแมนเวลาได้เห็นหน้าพี่แล้วใจหนูเต้นอย่างแรงว่าที่หนูชอบพี่ไม่ต้องหาใคร
โหส่วนสูงนี่แบบดีอ่ะทุกคน ดีอ่ะ
それでは皆様に向かって笑顔でお願いします。
จาเขาดูแข็งแรงนะ เขาดูหุ่นนักกีฬามากเลยอ่ะ
เธอไม่ต้องกังวลว่าฉันจะเปลี่ยนไปไหนเลยแต่เธอต้องท้อแท้เธอได้ทำตัวงงแงว่าแหวนช่วยมาลงที่ฉันได้เลยแต่เธอไม่ต้องมีข้อแม้มันไม่จำเป็นหรอกเธอจะเป็นแบบไหนก็ยังรักเธอ
เออไป แต่น่ารักนะแบบเต้นนำอ่ะ ไม่ให้เขินนะเต้นเป็นเพื่อนอ่ะ นำแรงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เธอคือรักที่ใจเฝ้าตามหา คนที่ฟ้าให้มาเป็นคู่กัน
จาสักเหรอ
ที่มีค่า
แท็กทูปะหรือว่าสักแบบสัก อ๋อ tattoo แต่ tattoo แปลมาก็แปลว่าสักนะ หมายถึงที่ติด ติดหรือเปล่า น่าจะติด
ไม่ให้ไกลไม่ให้คิดเขาลงในตอนเราใครใครและใครจะตากับเขา ใจที่แรง ต้องแย่ง
หรอ คนเขามานั่งรอเนี่ย ดูฝั่งนู้นด้วย ดูฝั่งนู้นด้วย เนาะฝั่งนู้น
ว้า
คนเขามานั่งรอเราช้อปปิ้ง
คู่นี้โมเมนต์เขาเยอะนะเนี่ย ไม่ซ้ำเลยอะ แต่นั้นไม่รู้ว่าไหนใหม่อันไหนเก่าอะทุกคน แต่ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับซีรีส์อะจะรู้ว่าเก่า
สีฟ้าฟ้าเออกลับมา ดีกว่าดีใจกว่าเจอจ้าอีกนะ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สออกมากันเฟิร์สไปไปจบแล้ว
ดีใจกว่าเจอจ้าอีกอะ
เฟิร์ส
เจอกันเพื่อนไป
ไปไหน
ไม่หมายถึงว่ากราฟหมายถึงกราฟทักทายกราฟอยู่ เราบอกว่ากราฟเจอกันบ๊ายบาย
เราหมายถึงคนที่แบบว่าเราแบบรู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบผมว่าทุกคนมันเป็นหมดเวลาเราอยู่กับคนที่รู้สึกดีด้วยได้ใกล้ได้จับตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นเนี่ย ตอนแรกก็ไม่แรงครับแต่พอมาเล่นเรื่องนี้ก็แรงเลยครับ อะไร เฟียสทีหลังก็บอกเราดีๆก็ได้นะนางตัวดี
เมื่อกี้บอกกูได้ใช้อยู่เลย
ผมเห็นคุณกดเปิดกดปิดได้เซียนหนึ่งเลยอะ อืดอืดผมว่าเสียงอะไร
กูเล่นมา5-6 เทคแล้ว
อ๋อ
มันปิดยังไงไม่แต่ตอนแรกจะปิดไม่ได้อยู่แล้วไง
เหรอ
ใช่ไม่เชื่อ
แต่ตอนนั้นผมไปห้องคุณผมเห็นอะไรคล้ายๆนี่อยู่นะ
ไปห้องคุณ
เดี๋ยวก็จะเข้าใจผิด
เดี๋ยววันหลังเราไป walk กันที่ห้องเฟียสกันเอ้ยห้องเฟิร์สกันดีกว่า
โอ้ผิดหวังผิดหวัง
คนนี้ใครนะ
เพื่อน
คนไหน
อารมณ์เจาะ
แล้วเขา lip sync ตัวเองทำไม
เขาพยายามเมื่อทำเราไป รอมิก่อนนะรอมิก่อนนะ
ขึ้นมาตั้งนาน Taste การเลือกเพลงดีมากนะชอบเพลงนี้มาก
Need you to wish you only to you.
เราก็เลยรู้สึกว่านี่เลยเหรอนกนภา
ชอบเฟิร์สอะเฟิร์สมีความโบ๊ะบะว่ะแล้วอยู่กับจาที่ดูนิ่งกว่าคือแบบ
ผมจะพาคุณไปเดทบนดอยเสมอดาว
เคมีคือได้
แล้วก็ทำอาหารให้คุณกินเองเลย
อุ้ยน่ารักโรแมนติกอ่ะ แล้วให้หมดเราที่ไหนคุณเคยไปอันเนี้ย
ผมทำแต่คุณล้างนะเพราะผมไม่ชอบล้าง เพราะผมล้างปวดหัวว่ะ
ล้าง ลูก โอ้ my god
ไม่ค่อยดีเลยนะล้างรอเมื่อกี้
พูดแบบนี้แล้วน่ากลัว
ล้าง
ไม่แบบล้างจานให้นะ
ปรึกษากันอย่างจริงจัง
หมาป่าอย่าทำร้ายผมจ้าเป็นหมาป่าหรือเปล่า
ถึงนายจะเป็นหมาป่าแต่ก็เป็นตัว
ส่งมาเลย
แสดงความเสียใจกับเฟิร์สค่ะ
ผมรู้แล้ว รู้แล้ว
เร็วๆหวานไหม จืด
เอาหวานหวาน
เราต้องพูดกับเราใครหวานกัน
จริงๆอ่ะเพื่อนกันอ่ะมันสามารถนอนแบบกอดกันบนเตียงได้ไหม
ได้เนาะ
ได้ครับได้แล้วแต่ว่าเพื่อนคนไหนอ่ะ
เออเราก็อยากเป็นเพื่อนบ้าง
แล้วสิ่งที่กูเห็นคืออะไร
มึงย้อนกลับมาทำไม
มึงไม่กลับบ้านแล้วทีอ่ะกูไม่กลับบ้านแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
กูจะกลับบ้านแล้ว ใครอนุญาตให้มึงกลับ
ทำไม
ใครให้มึงกลับ
กูจะกลับบ้านไงก็กูไม่ได้นอนนี่กูไม่ได้นอนนี่
เอ้าจบแล้วทุกคน อุ้ยเคมีดีนะ คือนั้นไม่เคยดูไม่เคยเห็นโมเมนต์เลยอ่ะทุกคน แต่แล้วนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าคลิปไหนใหม่คลิปไหนเก่าอ่ะ แต่นั้นว่าคลิปเก่าก็น่าจะเยอะปะนั้นก็ไม่รู้อ่ะทุกคน แต่เคมีดีมาก น่ารัก ชอบเฟิร์สในความที่แบบมี energy มีความแบบโบ๊ะบะ มีความแบบโก๊ะกัง ส่วนจามีความแบบนิ่งๆ แต่ก็ฮาได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเคมีแบบนี้มาอยู่ด้วยกันก็ดูแบบน่ารักดีนะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้ทำ EP 2 อีกอะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากส่งโมเมนต์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมาให้แบบสะสมอะก็ส่งเข้ามาได้เลยนะ ใน inbox Face ก็ได้ DM ทวิตก็ได้นะ ส่งมาทิ้งทิ้งไว้เดี๋ยวก็รวมมา react ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน คือแบบเคมีดีค่ะ น่ารักดีค่ะ เหมือนได้มารู้จักจาเฟิร์สอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมแบบว่ามาคอมเมนต์แนะนำน้องๆได้นะ ทั้งเดี่ยวทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะจะได้รู้จักน้องๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากด้วยค่ะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้แบบว่าถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับนัดนะ ยิ่งถ้าเกิดคลิปนี้มีคนคอมเมนต์เยอะ ไลค์เยอะอะไรอย่างเงี้ย EP 2 จะได้มาเร็วขึ้นนะคะ เพราะเคมีน้องๆแบบดีมากเลยอะแต่นั้นไม่เคยตามเลยเพิ่งมาส่องโมเมนต์ครั้งแรกค่ะ ดีเลยทุกคนดีเลยชอบค่ะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ